ปศุสัตว์จังหวัดหนองคายค่ะเปิดศูนย์เรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 ค่ะ ที่โรงเรียนอาโอยาม่า 2 บ้านด่านศรีสุข ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย นายสุชาติ นพวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดศูนย์เรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 และปล่อยพันธุ์ปลายี่สกจำนวน 200,000 ตัว ลงในบ่อเลี้ยงปลาภายในโรงเรียนอาโอยาม่า 2 นายยุทธนาเริงนรงค์ปศุสัตว์จังหวัดหนองคายได้กล่าวว่ากรมปศุสัตว์ได้รับพระราชานุญาตให้จัดโครงการศูนย์เรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ดังนั้นสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคายจึงได้ร่วมกับส่วนราชการในจังหวัดอำเภอและพี่น้องประชาชนอำเภอโพตากจัดทำโครงการศูนย์เรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษาในวันที่ 2 เมษายน 2558 ขึ้นณโรงเรียนอาโอยาม่า 2 แห่งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมโภชนาการและสุขอนามัยของเด็กนักเรียนและผู้ปกครองในพื้นที่ให้สามารถผลิตอาหารโปรตีนอย่างเพียงพอและเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารในโรงเรียนและชุมชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรปศุสัตว์ประมงที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนพึ่งตนเองได้เพื่อผลิตอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพแต่ราคาถูกโดยการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นทดแทนอาหารสำเร็จรูปที่มีราคาแพงเพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ในศูนย์เรียนรู้ในโรงเรียนให้เพียงพอเป็นการลดต้นทุนการผลิตและเป็นองค์ความรู้ขยายผลสู่ชุมชนเพื่อให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนชุมชนในพื้นที่ในการดำเนินงานด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ